หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเป็นคำกล่าวที่บ่งบอกถึงลักษณะของเกษตรกรผู้ที่ประกอบอาชีพทำนา ซึ่งในพื้นที่ภาคกลางเกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก กลุ่มเกษตรกรทำนาประดู่ยืนเป็นกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ได้มีการรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเกษตรกรทำนาประดู่ยืนมาอย่างยาวนานค่ะ
จุดเริ่มต้นก็เกิดจากการรวมตัวของ พี่น้องประชาชนในตำบลประดู่ยืนนะครับกิจกรรมของกลุ่มนะครับถ้าเป็นในรูปของธุรกิจนะครับก็มีจะเป็นธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจแปรรูปธุรกิจบริการหาสินค้ามาจำหน่ายทางกรมส่งเสริมเนี่ยที่เข้ามาดูแลเนี่ยก็มาส่งเสริมในเรื่องของการจัดระเบียบหรือข้อบังคับอะไรให้ปฏิบัติไปตามกรอบพอปฏิบัติตามกรอบแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลสะท้อนในเรื่องของผลประกอบการที่จะไปถึงกับสมาชิกแล้วก็ทำให้กลุ่มนั้นสร้างผลกำไรให้กับสมาชิก
ก็อยากจะฝากทาง กลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์ก็ดีนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะฮะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถที่จะต่อรองกับระบบ เศรษฐกิจยุคใหม่ได้เนี่ยก็ต้องมีการรวมกลุ่มกันเพื่อความเข้มแข็งของกลุ่มเป็นประการสำคัญนะครับแล้วก็ต้องมีการแบ่งปันผลประโยชน์ในกลุ่มอย่างเป็นธรรมนะแล้วก็ต้องมีความคิดเห็นร่วมนะครับในระหว่างสมาชิกภายในกลุ่มด้วยกันเป็นประการสำคัญครับ
กลุ่มเกษตรกรทำนาประดู่ยืนเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานี ในการเพิ่มศักยภาพในระบบการบริหารจัดการทำให้กลุ่มมีความโปร่งใส สร้างความเข้าใจให้กับสมาชิก จนสมาชิกมาร่วมทำธุรกิจกับสหกรณ์จนสามารถเป็นที่พึ่งให้สมาชิกได้อย่างยั่งยืนค่ะ